วัยรุ่นปวดหลัง ประโยคนี้จะหายไปถ้าน้องๆจัดท่าทางแบบนี้สะพายกระเป๋าไม่ควรสะพายข้างเดียว ควรสะพายทั้งสองข้างค่ะ เวลานั่งเรียนไม่ควรนั่งหลังค่อมไหล่ห่อ ควรนั่งหลังตรงพิงพนักเก้าอี้ จะง่วงหรือเบื่อแค่ไหนก็ไม่ควรทิ้งตัวนอนลงไปกับโต๊ะ เพราะสามารถทำให้เกิดภาวะกระดูกสันหลังคดตามมาได้ค่ะ ไม่ควรก้มคอเข้าใกล้หนังสือ iPad หรือหน้าจอคอมพิวเตอร์มากเกินไป ไม่ควรนั่งไขว่ห้างจนติดเป็นนิสัย เพราะจะทำให้ลำตัวเอียงและเสียสมดุลอยู่ตลอดเวลา เวลานั่งควรนั่งให้เต็มก้น เพื่อให้น้ำหนักศีรษะ แผ่นหลัง กระดูกสันหลัง ถ่ายเทลงก้น และสะโพกทั้งสองข้างเท่าๆกัน ถ้าเรียนไม่สนุก
ลุกนั่งไม่สบาย
ปวดเมื่อยไม่หายก็โทรมานะคะ
ก็โทรมานะคะ
เจ็บเมื่อไรก็โทรมานะโทรมา โทรมานะโทรมา รอรับสายเธออยู่ทุกเวลา